ZEEKR X Flagship มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ พละกำลังสูงสุด 428 แรงม้า แรงบิดมอเตอร์หน้า 200 นิวตันเมตร แรงบิดมอเตอร์หลัง 343 นิวตันเมตร เร่งแต่นิดเดียวเหมือนหลังติดเบาะเลยนะครับ การขึ้นเร็วในระยะสั้นๆ มีความเป็นสปอร์ตแต่ว่ามันก็คือทำให้เราทราบอัตราเร่งแล้วก็ไม่ต้องไปใช้ระยะทางเยอะนะครับ ขับสนุกพอเป็นแบบกระใสเมื่อเห็นถนนว่างๆ หรือว่าบางทีในเรื่องของการเร่งแซงในพื้นที่คับขัน แล้วก็หลีกหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัย ถ้าเราแบบกระชากเร็วเร่งสปอร์ตนี่ฮะทั้งที่เราขับในโหมดปกตินะครับ เร็วแรงมาไวในช่วงสั้นๆ ความเร็วปลายเราไม่ได้ใช้แล้วครับ แต่มาในเรื่องของ feeling การขับขี่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีขนาดความจุ 67 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟ 100%แสดงระยะทางวิ่ง 315 กิโลเมตร แต่เราชาร์จจริงๆ เวลาเราไปชาร์จเราก็ชาร์จประมาณ 80 กว่าหน่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าระยะทางที่ใช้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าน้อยไปนิดนึง ใช้จริงก็น่าจะสัก 250 กิโลเมตร เพราะว่าด้วยพละกำลังที่แรงขับเคลื่อน 4 ล้อ เราคงไม่ได้มาขับ 60-70 นะครับ แบตเตอรี่เต็ม 100%ขับขี่ได้ระยะทาง 196 กิโลเมตร เหลือแบตเตอรี่ 38%หรือขับได้อีก 120 กิโลเมตร ราคา 1,349,000 บาท ผมสูง 171 เซนติเมตร เทียบส่วนสูงกับความสูงของตัวรถ จะเห็นว่า overhang ด้านท้ายและ overhang ด้านหน้ามีขนาดสั้น กระจกมองข้างเป็นแบบขอบบางครับ ดีไซน์ด้านบนเป็นสีดำที่กระจกเสาบีและด้านล่างนั้นเป็นสีดำทำให้เห็นดีไซน์ได้คมกริบยิ่งขึ้นนะครับนี่ฮะยืนตรงกลางเลยว่าส่วนสูงกับดีไซน์รถนั้นจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มีคีย์การ์ดมาให้ใช้งานด้วย แตะไปที่เสา B ระบบก็จะทำงานเปิดหรือปิดประตูอัตโนมัติ ถ้าเปิดประตู ที่ด้ามจับก็จะพลุบเข้าไปเราแค่แตะเบาๆนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ก็ผลักประตูออกมานิดนึงแล้วก็ดึงออกมาอย่างง่ายดายล้ออลอยขนาดใหญ่ดีไซน์โปร่งเพื่อให้เห็นดิสเบรกขนาดใหญ่ล้อเป็นขนาด 20 นิ้ว สวมยางเท่ากันทั้งล้อหน้าและล้อหลังขนาด 245/45 R20 ล้อก็เป็นขนาด 20 นิ้วเต็มซุ้ม ชุดไฟหน้า LED ฝากระโปรงหน้ามีโช้คผ่อนแรงสำหรับการมาเติมน้ำที่ปัดน้ำฝนและใส่ของกระจุกกระจิกที่ด้านหน้ารถยนต์ไฟฟ้าก็เหมือนกับรถเครื่องยนต์สันดาปมีการดีไซน์แยกย่อยเฉพาะกลุ่ม เช่นเดียวกับ ZEEKR X Flagship ถ้าเป็นครอบครัวก็อาจจะไม่ค่อยจะมีพื้นที่เพียงพอ เพราะว่าจะออกในแนวสปอร์ต ด้านท้ายมีความลาดเทค่อนข้างเยอะนะครับ ระดับของสปอยเลอร์อยู่ใต้คางผมเลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ก้านปัดน้ำฝนสำหรับกระจกหลัง ปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้ครับ ผมสูง 171 เซนติเมตร จะพ้นพอดีนะครับ คุณสุภาพสตรีก็นำของเข้าออกได้อย่างสะดวก มีม่านกั้นสัมภาระเพเยอขึ้นก็จะค้างตรงนี้ก็สะดวกอีกครับ ใต้พื้นของห้องสัมภาระมีช่องเก็บสายชาร์จไฟ เปิดปิดประตูท้ายจากหน้าจอ บานประตูทั้ง 4 บานเป็นดีไซน์แบบไร้กรอบกระจกด้านหลังเลื่อนลงได้เพียงเท่านี้ครับ ถ้ามองจากด้านข้างประตูท้าย จะมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ความกว้างของเบาะหลังเป็นอย่างไรผมสูง 171 เซนติเมตร ที่ขาก็จะพอดีพอดีได้เหยียดนะครับ แต่ว่าช่วงของเบาะก็อาจจะแคบไปนิดนึงสำหรับร่างอวบๆอย่างผม เบาะหลังปรับเอนแล้วลองเอนจะเป็นท่าทางแบบนี้ครับ เหนือศีรษะก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน 1 กำปั้น ด้านท้ายมีที่วางแก้วน้ำที่ปรับอุณหภูมิของตู้เย็นอยู่ทางด้านหลังนะครับ ที่หน้าจอสามารถปรับอุณหภูมิ หรือปรับมาเป็นช่องเก็บความร้อน และสิทธิพิเศษสำหรับเบาะหลังไม่มีช่องปรับแอร์นะครับ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงให้ทุกท่านได้ดูกระจกขนาดกว้าง ยาวไปจนถึงเบาะหลัง 12.1 เมตร หลังคากระจกนี้ไม่มีม่านกั้นนะครับ แต่ฟิล์มลองดูนะครับว่าจะสามารถที่จะลดแสงรังสีจากพระอาทิตย์ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ มองมาจากด้านนอกเป็นฟิล์มทึบสำหรับกระจกแล้วก็หลังคากระจกด้านในเนี่ยอุณหภูมิเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมปรับมาที่ 24.5 องศาเซลเซียส อยู่ในโหมดของออโต้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าเราเดินทางไม่ไกลผมเป็นคนไม่ขี้ร้อน คนขี้ร้อนนี่ก็ต้อง มาคอยจับสังเกตตรงนี้ด้วยเช่นกัน ถ้าเราต้องการลมแรงหน่อยนะครับ ปรับมาที่พัดลม นี่ยังอยู่ในโหมดออโต้อยู่ครับ ลมก็จะแรงขึ้นให้เราฉ่ำเย็นขึ้น หรือจะปรับแอร์พัดลมแอร์ให้ลงไปในลักษณะของเอาที่เรา สบายหูนะครับ เพราะว่าถ้ามันดังเกินไปเนี่ยมันออโต้มันก็จะดังชึ่งๆขึ้นมา อีกจุดหนึ่งก็คือทางด้านขวามือนะช่องแอร์ จะเป่าลมมาที่มือขวาของผมนะครับ ที่เวลาเราจับพวงมาลัยมันปรับมัน ปิดไม่ได้นะบางทีก็ หนาวๆเยือกๆมือเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เป็นจุดข้อสังเกตจุกจิกจุกจิกนะครับ ท่านใดสะดวกอย่างไรก็ลองไปใช้งานดูไปจับ แล้วก็ไปลองขับดูนะครับ ลองจับฟังก์ชันต่างๆนะฮะว่าเป็นอย่างไรเหมาะกับการใช้งาน โดยส่วนตัวคุณหรือไม่ เบาะผู้ขับขี่มีระบบจดจำตำแหน่งพร้อมระบบระบายอากาศและที่ด้านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า การใช้งานพื้นที่ต่างๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะแปลกหูแปลกตาสำหรับท่านที่ต้องการใช้เป็นรถงานประจำวัน ไม่มีเก๊ะวางของช่องตรงกลางนี้สำหรับวางของก็ทำเป็นช่องตู้เย็นไปนะครับ ตรงกลางนั้นยังมีที่ชาร์จไฟไร้สาย ที่ชาร์จไฟไร้สายเสียบเข้าไปเลยนะฮะตรงช่องนี้ พร้อมกับเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย ช่องวางแก้วน้ำอยู่ด้านล่าง 2 ตำแหน่ง ด้านล่างนั้นเป็นชั้นวางของไม่ได้มีช่องเก็บของขนาดใหญ่นะฮะ เป็นชั้นวางของแล้วก็มีแผ่นรูดปิด ส่วนด้านหน้าก็เป็นเหมือนกับ ที่พับครับดึงเข้าดึงออกเหมือนหนีบเอกสารมากกว่าที่เราจะไปวางของ มีช่อง USB Type C 2 ตำแหน่ง มีความพรีเมียมของเครื่องเสียงยามาฮ่าที่เท้าแขนก็พอดิบพอดีมืออยู่ในท่าขับขี่ที่รีแลกซ์แล้วก็ปลอดภัยสามารถพับขึ้นได้ แต่พับขึ้นทำไมล่ะครับนี่ก็เกะกะมือเผื่อจะวาง เผื่อที่จะเก็บสิ่งของหรือว่าหยิบสิ่งของนะครับ ก็ต้องยกขึ้นนะฮะ เนี่ยเอาบัตรทางด่วนมา พับลงนะครับ
หน้าจอ 14.6 นิ้ว
พวงมาลัยทรงเหลี่ยมตามความนิยมนะครับ หน้าจอด้านหน้าผู้ขับขี่ลอยออกมา ถัดออกไปที่กระจกก็มี Head Up Display แสดงอัตราความเร็วในระหว่างการขับขี่ แต่สามารถปรับลงต่ำได้นะครับ ตอนนี้ผมปรับลงต่ำทำให้ ไม่รบกวนสายตาขณะขับขี่
ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ Pixel RGB LED แผงประตูเรืองแสง ดีไซน์กราฟิก ระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ZEEKR Advanced Driving Assistance System
ZEEKR X Flagship ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในสไตล์สปอร์ต